ที่จะรณรงค์ในพื้นที่ว่าจะทำยังไงให้พื้นที่ของเรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีปราศจากขยะนี่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคทุกโรคเลยไม่ใช่ว่าแค่ไข้เลือดออกอย่างเดียวก็ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของเราหรือว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมันสะอาดเรียบร้อยแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคต่างๆมันก็จะลดน้อยลงจะบอกว่าไม่มีมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่ว่ามันก็ช่วยลดอย่างเยอะเลย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางยามีลาสาและเป็นเลขานุการนายกอบต.กาลิซาค่ะ มาทำกิจกรรมรณรงค์หมอกความเกี่ยวกับยุงลายค่ะโรงเรียนดารุลฮิกมะห์ค่ะ แล้วก็ป้องกันไข้เลือดออกจะได้มาเรียนทุกวันไม่ต้องขาดเรียนนะคะ
ถือว่ากิจกรรมในวันนี้ถือว่ามีประโยชน์กับโรงเรียนและก็กับตัวเรามากๆเลย ได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์และก็ทำความสะอาดภายในโรงเรียน
เวลาเปิดเทอมก็จะมีนักเรียนมาเยอะแล้วก็จะมีนักเรียนที่ทิ้งขยะเพ่นพ่านก็จะมีขยะอีกแล้วอยากให้ทำบ่อยๆค่ะ